โรงเรียนก็ได้ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นทีมงานของนักการภารโรงนะครับ ด้านหน้าอาคารหนึ่งนะครับ ตัดยอดของต้นกระจงนะครับ ตัดข้างบนออกแล้วก็เหลือข้างล่างที่เอาไว้เป็นพุ่ม เพราะว่าต้นกระจงเนี่ยมันจะแตกกิ่งเป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มเป็นชั้นๆแบบนี้ ก็จะมีร่มนะครับ เป็นลักษณะวงกลม นะครับ เดี๋ยวรอให้ใบมันแตกนะครับ ก็จะออกเป็นใบใหม่ แล้วก็ต้นที่อยู่หลังพระนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ต้นประจำรัชกาลที่10นะครับคุณผู้ชม อันนี้ปลูกมา2 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ออกดอกเลยนะครับ บริเวณนี้ก็ ตัดแต่งกิ่งไม้ออกไป <coughs> แล้วจุดนี้นะครับคุณผู้ชม จุดนี้ทำเป็น ลานเด็กเล่นของอนุบาลนะครับ ปรับปรุงใหม่ ตอนนี้ก็ นำต้นไม้นะครับ ที่เป็นต้นไทรแบบนี้ที่เป็นไทรปลูกแนวยาวนะครับนำออก ด้านข้างนะครับ แล้วก็ พื้นที่ก็ได้ปู เป็นฟองน้ำคล้ายๆกับฟองน้ำที่ใช้ เล่นเทควันโดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้เลย อยู่ด้านหลังธนาคารออมสินนะครับคุณผู้ชม ที่เราเห็นสีชมพูนั่นคือธนาคารออมสินนะครับ จุดนี้เดี๋ยวพอทำพื้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เอาเครื่องเล่นมาใส่นะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมว่าพอเอาเครื่องเล่นมาใส่แล้วจะดูสวยงาม น่าเล่นขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม เมื่อก่อนจะเป็นพื้นทรายนะครับ แต่ว่าพื้นตอนนี้เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ จะนุ่มๆนะครับ แต่แข็ง ก็คือมันจะมีความทนทาน นะครับ แต่ก็จะนุ่ม ถ้าเล่นกระโดดกันก็ไม่เจ็บนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ดูกว้างขวางเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ ของน้องๆอนุบาลนะครับ <coughs> นี่นะครับ แล้วก็จะได้ร่มไม้ที่เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ให้ร่มเงา จุดนี้ก็จะกว้างสำหรับน้องอนุบาล <coughs> อันนี้พาทัวร์นะครับใน ช่วงเย็นๆ แดดไม่มีแล้วนะครับ ก็จะทำให้ภาพไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชม <coughs> ใครที่คิดถึงนะครับ โรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์นะครับ ปีนี้นักเรียนม.1 มาสมัครกันเยอะมากนะครับ เยอะมากๆ รวมกับนักเรียนที่จบจากป.6 โรงเรียนเราด้วยนะครับ ก็ เยอะมากนะครับ ใครที่มาสมัครไม่ทันนะครับ ก็ ปีหน้าก็ต้องรีบนะครับ เนี่ยครับฝั่งนี้ก็ได้เล็มออกนะครับก็จะมองเห็น ระดับสายตานะครับ เดี๋ยวพอใบมันแตกยอดก็จะเขียว สวย เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ อีก ประมาณ20วันนะครับเดี๋ยวโรงเรียนก็จะเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็นักการก็มาช่วยกันตกแต่ง เนี่ยครับก็เล็มออก นะครับเพราะมันสูงมาก นี่ครับคุณผู้ชม แล้วก็กิ่งไม้ตรง ที่นักเรียนจะชักธงชาตินะครับตรงนั้นก็เล็มออกเพราะว่าเด็กจะต้องใช้พื้นที่ในการดึงเชือกนะครับของธงชาติ ต้องดึงลงข้างล่างเลยนะครับเพราะว่าจะต้องทำให้เชือกตึงถึงจะชักธงขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม ก็จะมีพี่ๆตำรวจมาเล่นฟุตบอลกันนะครับ ตอนนี้ห้องลูกเสือนะครับคุณผู้ชมก็วันนี้ก็มาทำความสะอาดใครที่คิดถึงนะครับก็แวะมาเที่ยวกันได้นะครับ จุดนี้ก็ยังให้ดูชะอมนะครับที่นักเรียน ที่จบม.3 รุ่นก่อนนะครับได้ปลูกเอาไว้อันนี้ก็ตัดมาหลายรอบแล้วนะครับถ้าเป็นยอดอ่อนก็ ตัดกินได้นะครับแล้วก็พอเราตัดมันก็จะแตกใหม่ แต่ รอบนี้นะครับนักการมา เล็มใบออกนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เอากิ่งโน้มต่อกันแบบนี้นี่ เอากิ่งมามัดรวมกัน แล้วก็โน้มต่อกันโน้มต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการของเขานะครับว่า ถ้าโน้มกิ่งแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะแตกยอดอ่อนอย่างไรนะครับ นี่ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปเนาะ ตอนนี้รายชื่อนักเรียนม.3 นะครับ ออกแล้วนะครับว่าใครอยู่ห้องไหนบ้าง ใครที่อยากจะทราบทักส่วนตัวมาได้นะครับทักใต้แชท ในแชทของช่องได้เลยนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน ฝากกดติดตามนะครับช่องของโรงเรียนเรานะครับ แอดมินก็จะ อัปเดตต่างๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกิจกรรมต่างๆไว้ในนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเราจะพาไปเที่ยวพาไปดูในหลายๆที่นะครับสวัสดีครับ